สงสัยไหมคะว่าลุงไปทำอะไรมา ไปทำ facial contour มาค่ะทุกคน มันมีหนังตาที่ตกลงมา fat ที่มันหายไปว่าเรา happy กับหน้าของเราหน้าที่ทำให้เราได้แบบมาเป็นหนูหิ่นแต่พอเมื่อเราโตขึ้นอะลุงรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอยากจะแบบมีความเป็นแบบหน้าเด็กหน้าแบบตึงไว้นานๆอะไม่อยากให้มันแบบดูแก่ไปกว่านี้ แต่ว่าให้มันยังมีความเป็นเราอยู่ อันไหนที่มันจะช่วยหยุดเวลาไม่ให้หน้าเราเหี่ยวไปมากกว่านี้อะเราควรต้องทำแอบตื่นเต้นเบาๆอย่างที่บอกนะคะ แต่เชื่อฝีมือคุณหมอค่ะ วันนี้วันที่ 2 นะคะสำหรับการทำ FaceLock ค่ะหน้าก็จะมีความตึงๆ แล้วก็แบบว่าแบบตาเฉียวๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้วันที่ 5 แล้วค่ะ แล้วเราก็ตัดไหมแล้วเรียบร้อย นวัตกรรมที่เรียกได้ว่า facial contour ต้องมาลองทำกันค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็หน้ามันจะย้อนวัยลงไปได้อีกแค่ไหน คุณหมอว่าจะเสร็จสะกิดตาให้นิดนึง เพราะว่ามันต้องเติมไขมันตรงตาด้วยอะไร 1 เดือนผ่านไปพ่อแม่พี่น้อง เฮ้ยลุงไปทำอะไรมา หน้าดูเด็กลง เอ้ยชื่นใจสิ ลุงมั่นใจมากค่ะธีรพรคลินิก